นี่คือไร่ของนายแดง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 สวัสดีครับชาวกล้วยชากังราของเรานะครับปลูกอ้อยไรนายเขียวก็ปลูกของนายแดงแค่นี้แค่นี้ไม่รู้ได้นายเขียวของนายแดงนสวัสดีครับชาวกล้วยชากางราขัดนายแดงครับนายเขียวก็ปลูกอ้อย สวัสดีครับอย่างนี้เขาเรียกว่าชนชิงเตยชิงไม่รู้ไม่รู้ทียชากังราวแต่งขุดบ่อที่ขุภัยที่เหลือไาที่นายแดงหิวต้องตักที่ไปขายได้แลนเขียวหนาบินดิดงัาลัดหาลื้อเสียบส่วนนายเขียวต้องเตยชิง นายแดงใช้ยาฆ่าแมลงปลอดภัยนายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเองปุ๊กเป็นพิษนายแดงป่วยต้องไปตีชิดและนายเขียวนายแดงปลอดภัยตีิงดนายเขียวพี่แตกดีขึ้นดีเกลือไงพี่เนาะราคาตกนายแดงไม่กลุ้มนายเขียวกลุ้มเพราะถึงอ้อยราคาตกก็มีุหมุนไผ่ ที่ราคาดีเกลือไงพี่เนาะมันคือปองนอนเพื่อนมีใเยอะแยะนอนเพื่อนมีใจเยือกเยะ่ยมไม่เดี๋ยวนั้นอะไรที่ถืออยู่นั้นอะไรป้าบังกรบีบลุกหนักหมดตระหงาแล้วเป็นมรดกทําเพื่ออะไรทําเพื่ออะไรได้ไหนเขียวมีปัญหาครับส่งครามล็อชซ่าหมาละเปิด Surprise, motherfucker!